สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปจุติไมเคิลนะครับ ล้าง2ครั้งที่2แล้วกันนะครับโอเคไปเลยดีกว่าครับมาแบบเร็วๆนะครับ ช่างมันนะครับอันนี้ เขาเรียกอะไรล่ะร่าง3ถาวรใช่ไหม อ่ะอัพเลยแล้วกันนะครับ โอเค50แล้ว ตำแหน่งเดิมเลย จัดเลยดีกว่าครับ ปรับตกลง ดีเลย์นานนะเนี่ย จากสเต็ปนะครับผมว่าพอได้มีดแล้วเนี่ยมันต้องได้หัวนะครับ แล้วค่อยได้เสื้อ ยังดีเลย์อยู่ครับยังค้างอยู่ โอเคมาละ โอ้ได้ตีไวก็โอเคอยู่นะ ไป นั่นไงได้หัวนะครับ จุติกับไม่จุตินี่แทบไม่ต่างกันเลย โอเคงั้นก็ขอตัด part เลยนะกันครับแต้ม 400,000 เนี่ยถ้าไปนั่งอัพเนี่ยน่าจะนานนะครับ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย